มาเจอต้นแอปเปิลจิ๋วอีกแล้วค่ะทุกคน เต็มเลย แต่ว่าลูกมันสุกงอมไปหมดแล้วนะคะ นี่ ร่วงไปแล้ว มีคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อ่า ถ้าลูกมันยังไม่สุก มันจะฝาดมากทุกคน สรุปว่าสุกแล้วก็ฝาดจ้า ตรงนี้มีอยู่หลายต้นเลยนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนวันเองค่ะ แต่ว่าเพื่อนวันไม่อยู่ เพื่อนสามีเถอะ ไม่ใช่เพื่อนวัน โอ้ยลูกเต็มเลย วันเคยถาม คนสวีเดนที่นี่นะคะว่าต้นอันนี้กินได้ไหม สรุปว่ากินได้ เพราะเพิ่งรู้ว่าเป็นแอปเปิลจิ๋วค่ะ แล้วก็ลูกมันเล็กมากทุกคน ลูกเล็กมากเลย ตอนนี้คือสุกร่วงงอมไปหมดแล้วนะคะลูกดกมาก ฝรั่งเขาไม่กินกันนะคะ แล้วก็ลูกมันจะไม่ค่อยสวยค่ะ เนี่ยค่ะ มันสุกงอม สุกงอมไปแล้ว นี่นะคะ นี่เรามาเห็นมันเรียกว่าเมื่อมันสายเกินไปค่ะทุกคน มันสุกงอมแล้วมันจะมีจุดสีดำๆที่ลูกค่ะ แล้วก็ไอ้จุดสีดำๆเนี่ยคล้ายๆเชื้อราค่ะ แล้วมันก็ฝาดด้วยนะคะ โอ้ยแต่ดู โอ้ยลูกย้อนแสงก็จะเห็นเนี่ยนะคะ งอมหมดแล้ว ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่ รู้แล้วว่ากินได้ พี่ต่อ เจ้าบอกค่อยช้าไปเด้อ เพิ่งรู้ว่ากินได้ค่ะทุกคน ปีหน้าเอาใหม่จ้า แอปเปิลจิ๋วนะคะ ส่วนตอนนี้วันกำลังจะไปป่าเห็ดค่ะ กับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีทุกคน หนาวมากแต่ก็จะไป อืม เนื้อเขาฉ่ำๆเหมือนพุทราค่ะ ถ้าเก็บแล้วกินเลย ไม่ฝาดนะคะ แต่ถ้าเราเก็บเอาไปใส่ตู้เย็น ฝาดมากทุกคน ฝาดเหมือนพุทราฝาดๆเนี่ยค่ะ อืม แต่ถ้าเก็บแล้วกินเลยแบบนี้นะคะ อร่อย เก็บไปสี่ห้าลูกไปกินในป่ากันค่ะ เห็ดที่เราจะเก็บวันนี้นะคะ ช่วงเดือนกันยายน กันยาสิงหากันยาตุลาสิ เดือนตุลาคมนะคะ เฮ้ย หลงวันหลงเดือน กลางเดือนจะเข้าสู่เทศกาลล่าสัตว์ป่าค่ะ ก็จะมีการยิงกวางยิงหมูป่านะคะ ตอนนี้คือต้นเดือนค่ะ เรายังคงเข้าป่าได้อยู่ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดสองสี โอ้ย ตรงนี้มันเคยขึ้นเยอะ This is Trattkantarell แต่ว่าทำไมมันเป็นดอกๆแบบนี้ล่ะ ดอกๆเราก็เก็บเนาะตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งตอนเช้านะคะ อากาศหนาวแบบนี้วันก็จะเข้าป่าแค่สามชั่วโมงค่ะทุกคน วิธีการเก็บของวันคือแบบนี้ เก็บไปขายนะคะ ก็จะตัดขาไปให้เรียบร้อยจากในป่าเลยจ้า ตอนที่มันยังอยู่ไม่เป็นกลุ่มวันก็จะเก็บทีละดอกให้ชมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราไปเจอกลุ่มใหญ่ๆแล้วค่อยตั้งคลิปค่ะทุกคนเรามาเจอกลุ่มใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ใต้ต้นสนแบบนี้นะคะ มันจำเป็นจะต้องให้ทุกคนดูแบบมุมไกลๆเนาะ เต็มเลย วิถีคนเก็บเห็ดขายโซนนี้นะคะ ถ้าเขาเจอเห็ดอ่ามันปูสีเหลืองสีน้ำตาลหรือว่าเห็ด ดำขาเหลือง <laughs> เขาเรียกกัน แต่แปลตรงตัวตามภาษาสวีเดนก็คือมันปูสีน้ำตาลนะคะ เป็นตระกูล ชื่อคล้ายๆกันกับมันปู สีเหลืองค่ะ ถ้าเขาเจอแบบน้อยๆอ่ะเขาไม่ค่อยเก็บกันค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบามากๆเลย ถ้าทุกคนจำคลิปที่วันเพิ่งเก็บไป อ่าสองสามตะกร้าน่ะสองถุงเอ้ยสองตะกร้าเต็มๆแล้วก็หนึ่งถุงโอ้ยดูกลุ่มนี้สวยมากทุกคน มันมันไม่โดนแดดมันก็จะสีขาวแบบนี้นะคะ ขายได้แค่หกกิโลเจ็ดกิโลเอง มันเบามากค่ะ ถ้าเก็บเห็ดมันปูสีเหลืองก็คือจะได้น้ำหนักแล้วก็ราคาดีกว่านะคะ แต่สำหรับวันคือเก็บค่ะเก็บวันชอบ เก็บเห็ดสองอย่างเลยนะคะ เอาได้เท่าที่เราเอาได้ค่ะ ช่วงนี้วันเข้าป่าได้แค่วันละสามชั่วโมง เพราะว่ามันหนาวค่ะทุกคน เราจะไม่ฝืนตัวเอง เดี๋ยวมันจะไม่สบายนะคะ แล้ววันก็จะสะสม สองวันสามวันขายทีนึงค่ะ ก็จะได้ประมาณอ่าอย่างละสิบกิโล คนอื่นเขาขายร้อยกิโล <laughs> มาดามบ้านนาสวีเดน ขายสิบกิโลทุกคน วันมีความสุขที่วันได้เข้าป่านะคะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจ้านี่ กลุ่มหนึ่งเมื่อกี้นะคะ มาเจออีกกลุ่มหนึ่งทุกคน ตรงนี้เก็บง่ายค่ะ ว้าว เออ พอได้ถ่ายรูปสวยๆหน่อย ดูค่ะ <laughs> สวยมากเลยอะ วิธีการถ่ายรูปของวันก็คือการแคปจากหน้าจอนะคะ มันก็เลยไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาถ่ายรูปเนาะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ อ่า รูปสวยๆ เหมือน เหมือนแบบการตั้งใจถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะทุกคน เห็ดดำเนี่ยมันจะแก่เร็วเน่าเร็วเราก็ต้องเลือกนะคะ ไม่ได้เก็บเอาทุกดอกนะ เพราะว่าเหมือนที่วันบอกทุกคนค่ะ วันเก็บสองสามวันขายที เพราะว่าวันไม่ได้เก็บเยอะอะค่ะทุกคน วันมีเวลาไม่เหมือนคนอื่นเขาค่ะ วันก็ <laughs> จะเลือกสวยๆไปก่อนทุกคน มันจะได้ไม่เน่านะคะ สวยมากจริงๆ เห็ดวันน่ะ อุ๊ย สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ หมุนกล้องเอาเนาะ จะได้ไม่ต้องอ่าตั้งกล้องบ่อยค่ะทุกคนจ้า ตรงนี้สวยเป็นดอกไม้เลยจ้า ต้องมองหาก่อนนะคะว่า มีอีกไหมทุกคน เพราะว่า เอ่อ เวลานั่งแล้ว โอ้ย ดูค่ะ เหมือนดอกไม้ไหมแม่ นี่เดี๋ยววันเอาให้ชมก่อนนะคะ ป๊าดทุกคน เนี่ยค่ะ กับ เห็ด อุ้ย เห็ดป่าสวีเดนจ้า ทุกคนจ้า สวยมาก เราก็มาเดินป่านะคะ แล้วก็ได้เก็บเห็ดด้วย วันน่ะเป็นคนเก็บเห็ดช้าค่ะ เท่าที่ทุกคนดูเพื่อนวันเนี่ย ต้อหลาพาเพื่อนสวีเดน นางจะเก็บ เน้นเก็บขายอ่ะ ก็เรียกว่าเก็บแบบมืออาชีพ ส่วนวันน่ะ วันขอทำแบบนี้แหละ <laughs> ชิวๆ มันได้เสพความสุขไปกับเห็ดด้วยค่ะทุกคน ไม่ได้แบบ อุ้ย ตั้งหน้าตั้งตาเก็บอย่างเดียวนะ จะได้เยอะๆอะไรแบบเนี้ย <laughs> ไปกันสองคนก็จะมี ฟาดกันค่ะพี่ เพราะว่าพี่ต้อเขาอยากให้วันได้ขายได้เยอะๆค่ะทุกคน แต่ <laughs> วันว่าโอ๊ยปล่อยฉัน ได้เก็บแบบนี้คือมันมีความสุขแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้าป่าแค่สามชั่วโมงก็ ปั่นจักรยานไปกลับก็ ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วทุกคนได้ แค่ได้เก็บก็ฟินเนาะ ชอบเก็บเห็ด เออเราก็ถ่ายรูปไปด้วยทุกคน สวยมากธรรมชาติที่สวีเดน It's a nice forest. Uh, I will tell everyone around the world, if you have time, just visit Swedish. They have so big forest and the season mushroom coming. It's so much mushroom. You can find mushroom every wood, but uh, some wood have not so much, some wood have much. And this place have so full with Trattkantarell.
มันก็จะมีแบบกลุ่มดอกเล็กๆ กลุ่มเล็กๆนะคะทุกคน เดี๋ยววันจะเดินไปเอาตะกร้าเห็ดมันปูด้วยค่ะ แล้วก็จะเก็บให้ทุกคนดูนะคะ